รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางช่อง TSports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬาและแฟนๆของพี่เชาชาวลิตย่อมดอนกับรายการตรงนี้สู้ชีวิตพิชิตกีฬานำเสนอเรื่องราวของสุขภาพใจและกายสถานที่แหล่งเที่ยวที่เป็นของคนทั้งมวลวัฒนธรรมไทยที่ต้องอนุรักษ์ ในเบรกแรกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกีฬาประจำปีฟุตบอลประเพณีของตำรวจจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่สามสิบเอ็ด
คุณผู้ชมครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิตจำดอนวันนี้มาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับที่รายงานอยู่ตรงนี้ก็เป็นสนามฟุตบอลสมุทรปราการซิตี้นะครับหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยของจังหวัดสมุทรปราการนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลของสภ.นะครับภายในจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็คงจะต้องติดตามนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเมื่อสักครู่มีการซักซ้อมนะครับในการที่จะเป็นริ้วขบวนนะครับเดินเข้าสู่สนามนั่นเองนะครับแล้วจะมีพิธีเปิดด้วยนะครับจากนั้นก็จะเป็นฟุตบอลคู่เปิดสนามแชมป์เก่านะครับก็ป้องกันแชมป์ก็คือสภ.บางพลีจากนั้นก็จะเป็นคู่พิเศษซึ่งก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจที่มาเล่นกีฬาวันนี้นะครับการเล่นกีฬาของข้าราชการตำรวจเนี่ยจะสร้างกำลังใจกำลังกายด้วยนะครับเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ของตนนั่นเองหลังจากที่ทำหน้าที่รับใช้ประชาชนมาเรียกว่าแรมเดือนแรมปีก็หนึ่งครั้งก็จะมีกิจกรรมนะครับฟุตบอลรายการนี้เขาจัดทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามบรรยากาศพิธีเปิดนะครับรวมไปถึงสาวงามแต่ละสภ.นะครับแล้วก็ฟุตบอลคู่พิเศษด้วยต้องไปติดตามนะครับวันนี้พี่เชาอยู่ที่สนามสมุทรปราการซิตี้หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการกันครับ
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ มีทีมฟุตบอลจากหน่วยงานในสังกัด เข้าแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ ทีม ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ในนามประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ได้มอบเงินสนับสนุนจัดกิจกรรมฟุตบอลให้แก่พันตำรวจเอกยศวัฒน์งามสง่ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเรามารวมตัวกันณที่แห่งนี้ การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ การชิงชัยในสนาม แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญ ที่เราจะได้ออกกำลังกาย เสริมสร้างสุขภาพ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน ขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ กตล ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ให้การสนับสนุน และขอขอบคุณเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านที่มาร่วมเป็นกำลังใจและสร้างสีสันให้กับงานในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเพณี ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
นะครับเรียนถามสภเราใช้คุณสมบัตินักกีฬายังไงครับแข่งขันฟุตบอลครับ
เขามีเกณฑ์อายุอยู่นะครับอายุเลท สี่สิบห้า ปีเท่าไหร่นะครับต่ำกว่า สิบห้า ปีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเพราะว่าบางโรงพักเนี่ยก็จะมีตำรวจ ซึ่งมีอายุมากนะครับบางโรงพักตำรวจอายุน้อยตำรวจหนุ่มเยอะนะครับก็จะไม่ได้เปรียบกันนะครับกติกาทั้งหมดเนี่ยทุก ทุกโรงพักนะครับมีส่วนในการ ในการกำหนดนะครับ
ใช้เป็นระดับยศไหมครับท่านระดับยศนะฮะ
ใช้อายุฮะอายุ นะครับ แต่ก็ผมว่าเน้นย้ำไปแล้วนะครับผู้นำหน่วย ผู้บังคับบัญชานะครับต้องลงไปนะครับเพราะถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญของน้องๆเด็กๆเขานะครับซึ่งปีหนึ่งเขาจะ มีครั้งหนึ่งนะครับมีครั้งหนึ่ง
ใช้วันนี้มากันเยอะเลยครับทุกสภทุกท่านเลยครับก็จะฝากขอบคุณบรรดาลูกๆตำรวจไงบ้างครับ
ก็เป็นกิจกรรมของพวกเรานะของชาว ตำรวจจังหวัดสมุทรปราการนะครับถ้าพวกเรากิจกรรมของเรานะครับเราไม่ร่วมมือกันนะครับมันก็คงไม่มีมาถึงครั้งที่สามสิบเอ็ดหรอกนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าพวก ตำรวจนะครับตำรวจเรา ก็รอกิจกรรมนี้อยู่ นะครับมันแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว นะครับเป็นทีม ของจังหวัดสมุทรปราการ ครับ โอเคไหมครับ
ขอบคุณครับ
นะ นะทั้งหมดนะขอบคุณนะนี่ก็คืองานที่เรียบร้อยแล้วขอ
เป็นการสัมภาษณ์ประธานในพิธี และประธานอำนวยการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลของสภ.จังหวัดสมุทรปราการกำหนดการจากนี้จะเป็นฟุตบอลคู่เปิดสนาม ระหว่างสภ.บางพลีแชมป์เก่า พบกับสภ.บางปู ที่ถูกจัดเป็นทีมเต็งทุกปี ก่อนลงสนาม เราขออนุญาตสัมภาษณ์ความพร้อมจากท่านผู้กำกับสภ.บางปูกันสักหน่อยครับ
ครับครับจะเรียนถึงความพร้อม
คนที่จะมาส่งรายชื่อนะครับ ขอเรียนว่าให้เป็นหัวหน้า
เรื่องความพร้อมทีมสภ.บางปูเราเนี่ยไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการอยู่โดยตลอดจากปีที่แล้ว ของเราก็เป็นเต็งนะครับแต่ด้วย โชคไม่ดีนะครับก็ได้ ตกรอบไปแต่รอบนี้ครั้งนี้นะครับก็มั่นหมาย ไว้ว่าต้องต้องต้องได้ทำหนึ่งครับ
ความพร้อมเป็นที่
เตรียมทีมมานานที่ไหนครับท่าน
สองเดือนนะครับ
สองทีมนะครับ
สองเดือนแล้ว
นะครับ
บรรดาลูกๆมีเข้ามาใหม่ไหมหรือยังไงครับตัวเดิม
ตัวเดิมครับ ตัวเดิมทั้งหมด
หัวหน้า
ตัวเดิมทั้งหมดแล้วก็ซ้อมกันเองแล้วก็ออกไป อาศัยว่าเราใช้ประสบการณ์กับ กับทีมข้างนอก ทีมที่เขาแข่งกันอยู่แล้วในจังหวัดสมุทรปราการครับเราก็ไปหาประสบการณ์ ตอนนี้ก็ถือว่าแน่นพอสมควรครับ
กับการแข่งขัน ฟุตบอลประเพณีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่สามสิบเอ็ด แชมป์เก่า บางพลี อยู่ในเสื้อสีดำ บางพลีบางพลีขอเสียงหน่อย
สภ.บางพลีเนี่ยในฐานะแชมป์เก่าก็หวังที่จะป้องกันแชมป์นะครับ การเตรียมทีมเนี่ยก็จะมีสวัสดิ์เอครับก็ได้เตรียมทีมมาตลอดระยะเวลาก็มีการฝึกซ้อมกันทุกวัน แล้วก็วันนี้เนี่ย การแข่งขันเนี่ยก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับสภ.บางพลีก็สามารถชนะสภ.บางปูไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าการแข่งขันเนี่ยเราเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เราหวังในเรื่องความสามัคคีนะครับในการแข่งขันเนี่ยอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ว่าไม่รุนแรงนะครับเห็นว่ามีใบเหลืองแค่ใบเดียวนะครับแต่ก็อาจจะ เกิดจากการกระแทกกันแรงนิดหนึ่งนะครับแต่โรงพักบางพลีกับโรงพักบางปูเนี่ยโรงพักติดกันถือเป็นโรงพักพี่น้องตัวผมเองกับผู้กำกับบางปูเนี่ยก็เป็นพี่น้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการแข่งขันจึงเป็นไปในลักษณะของความสามัคคีระหว่างพี่น้องข้าราชการตำรวจร่วมกันก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านผู้การ
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสงกรานต์พางามสภ.บางพลีครับเกมนี้ถือว่าสูสีมากครับทีมสภ.บางพลีสู้ได้อยู่แล้วครับสู้ได้ทุกทีมครับ
การเตรียมทีมที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ผู้กำกับไอ้ผู้บังคับบัญชา ตั้งใจให้ตั้งใจซ้อมแล้วก็ มุ่งมั่นชัยชนะครับ
บอลรายการนี้เป็นฟุตบอลที่เก่าแก่บางที บางทีบางที
ดีครับทำให้ตำรวจได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้รู้จักรักสามัคคีมีเพื่อนมีพี่มีน้องครับ
นักกีฬา
สวัสดีครับผมจ่าสิบตำรวจสุภสิทธิ์บุญวงศ์ครับเกมนี้ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างเหนื่อยครับเพราะว่าเป็นเป็นเกมแรก ครับก็ยิงไปหนึ่งประตูกับจ่ายไปหนึ่งประตูครับ
เป็นคู่เปิดสนามอย่างเป็นทางการจบด้วยชัยชนะของทีมแชมป์เก่าสภ.บางพลีวันนี้เก็บสามคะแนนเป็นการเบิกทางเข้าสู่รอบสองซึ่งสภ.บางพลีทีมนี้ได้ส่งนักเตะออกแข่งขันกับทีมภายนอกเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบแน่นๆจึงดูมีความแข็งแกร่งแบบฟุตบอลอาชีพกันเลยครับ
ซึ่งวันนี้สมาคมส่งเสริมและพัฒนาผู้พิการไทยจังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการจัดการแข่งขันขึ้นในพื้นที่ของเทศบาลนครแหลมฉบังเราวันนี้ผมก็ดีใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นกิจกรรมดี